เขาบอกว่าทำงานแอร์แล้วรวยจริงอ่ะ
อืม รวยจริง
หรอมันรวยยังไงอ่ะ
เงินเดือนส่วนหนึ่ง คนรวยอ่ะไม่ได้นับกันที่เงินเดือนนับกันที่เงินเหลือ แต่แอร์ได้ทั้งเงินเดือนได้ทั้งเงินเหลือชุดทำงานก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ เวลาไปเที่ยวเวลาไปบินก็เหมือนได้เที่ยวไปด้วยก็ไม่ต้องจ่าย เวลาไปเที่ยวเองจริงๆก็จ่ายแค่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วโรงแรมเราก็จะมี connection ใน airline staff ที่เป็นลูกเรืออยู่แล้วก็จริงๆแล้วนะถ้าอยู่แบบประหยัดประหยัดอ่ะ หนูเห็นพี่คนหนึ่งนะเป็น inspire หนูมากเลย ทำงานสองปี ในยุคที่เงินเดือนเพิ่งเงินเดือนเงินเดือนรอบหนูเข้ามาเป็นรอบเยอะแหละตีซะเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ยแต่รอบพี่ๆเขาอะอยู่ที่สามหมื่นกว่าๆตอนนั้นเนาะ เขาทำงานประมาณสองปีได้ห้าหกแสน เออพีคไหมก็คือเขาเก็บเก็บเก็บข้าวก็ฟรีชุดทำงานก็ฟรีเที่ยวก็ฟรีอันนี้รวยจริงแต่ถ้าสมมติว่าแต่มันจะแลกด้วยกับการที่เราใช้ appearance เยอะเนาะใช้รูปลักษณ์เยอะซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีใครว่าอะไรเลยนะแต่เราก็จะกระเสือกกระสนไปแบบทำหน้าโบท็อกซ์ซื้อเครื่องสำอางความผ่านดิวตี้ฟรีทุกวันอ่ะก็จะซื้อทุกวันก็จะไปแพงตรงนั้นทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีใครว่าอะไร